แดด ฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าห้องหวนหวน เขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวน
เถอะ เถอะ
เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมา สู่อีสาน
หมูยาตีนกับแก
เฮ้
ถือฝนแลเขียวตราการ
แอบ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 
เจ้าเรียกคือเอา มวนมวนมวนนะครับ
มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วความมวลความซืนแตกสวดๆมาคือเก่าคือหลัง
มาแล้วครับ ครับผม
บรรยากาศรายการเสียงลำยามบ่าย
ครับ
ขาน้อยจังโกเดิง
พร้อมด้วยผู้ลูกเต๋าบ้านนากราบสวัสดีครั
นะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์กด
บ
Subscribe
ครับผม
ใกล้สิทะลุ4 ล้าน Subscribe แล้วครับโอ้โห
เย้เฮ้ เมื่อนี้นะครับพอกันวันที่15 เมษายนพี่น้องครับสงกรานต์ยังบ่เลิกบ่แล้วครับไอ้
ยังเล่นกันแบบสุดทิศสุดเถียดอยู่ตอนนี้
กำลังมวนคือเก่าครับ
ครับบางบ้านก็กำลังเน่า ทราบ ว่ากทมตอนนี้เกี้ยงมินลิ้นบ่มีคนเลยเนาะ
หมายถึงว่าพี่น้องกลับบ้าน
ถ้าบ้านมนุษย์บ้านเฮาเมื่อบ้านเบิดแล้วไม่ไงเอ่ยบ่
เขาเอิ้นว่าไปชาร์จแบตบ่
ไปชาร์จแบตไปกินครับ
<laughs> ว่าดีว่าดี
เงินที่หาไว้นี่เบิดเกี้ยงเอียดเสีย
<laughs>
โอ้ยแต่ว่าก็เป็นห่วงเป็นใยเรื่องข่าวคราวเกี่ยวกับอุบัติเหตุ
ครับ
เพราะว่าไปผลไปพร้อมกันไปหลายครั้งอีหนี ไปแล้วก็เมาพร้อมในบัดนี้
หมายถึงว่าคนส่วนหลาย
คนส่วนหลาย
ครับผม
ขับรถแล้วก็เมาเพราะฉะนั้นถ้าเมาอย่าขับนะครับ
อ๋อด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะ
จากรายการเสียงลำยามบ่ายโอ้ยตนาลิตนบางคนก็ตกน้ำก็มีไปเล่นน้ำเมาแดดนี่ก็มีเลยครับ
ครับ โอ้ หมายถึงว่าอากาศมันร้อนบ่ครับ
อากาศมันห่อน อากาศทั้งห่อนทั้งเมานั่นแหละเพราะฉะนั้นไปเล่นน้ำบนพอได้ไปเลย
โอ้ หมายถึงว่าอากาศมันร้อนมาที่นี่ไปตัดด้วยความเย็นคือว่าอุณหภูมิมันปรับบ่ทัน
มันปรับบ่ทัน
มันเฮ็ดให้เกิดอาการช็อก
ช็อกกลางแดดก็มี
ช็อกกลางแดดก็มี
ครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังเด้อไม่ใหญ่เด้อเวลาเล่นสงกรานต์เอาพ่อเหมาะกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันสิอันตราย
ครับ ห้วยขันเป็นข่อยก็เอาเห็นมันหัวซักคุณแล้ว <laughs> ปีละเทียเนาะคือ
เห็นตาเต๋าวันหน้าโอ้ยพอแพ้เข้ามาขอดแอวแล้วก็เปิดอาดลาดหัวลานเมือเขือกลงกลางธง
ครับครับครับ ข่อย ว่าผ่านได้ไอ้หมายถึงมาไปเลยไปก็มูเพราะว่ามูพวกมาจากกรุงเทพ
เพราะว่าหมูพวก มาส่วน
มาส่วน
เต๋าวันหน้านี่สิมีหมู่กลุ่มหนึ่งเนาะขี่รถมอเตอร์ไซค์ใหญ่
โอ้แมนแมนแมนครับผม
เป็นฝูงเลย
บึ้ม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 เลย
โอ้โห เต๋าวันหน้าเวลาไปใส่ดิเป็นตะวี่ขวัญใส่อีหรือมันอยากไรเสียง
แต่ว่าทีมที่เต๋าบรรณาไปนี่ครับไปรณรงค์
ครับ โอ
ไปรณรงค์ใน้การขับขี่ไปนี่ก็สิมี
ทำบุญพร้อมทำบุญพร้อม
ถ้ามูลความก็คือสิมีตำรวจมีข้าราชการมีอย่างนี้ไปเป็นทีม
แล้วก็บริจาค
ครับไป
เงิ นซอยเหลือให้ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเนาะ
หมายถึง ครับแล้วก็สิไปหาเด็กน้อยคือว่าไปเขาเอิ้นว่าไปให้ความรู้เด็กน้อยนะครับ
กลุ่มนี่เป็นกลุ่มเสียสละครับได้
เสียสละครับเสียสละ
ครับทำบุญ
แม่นครับ
สาธุขอให้มีความสุขความเจริญ
สาธุ นะครับนี่นะครับไอ้บรรยากาศบ้านเขาเป็นยังไงไอ้ช่วงนี้
โอ้จบลงไปงานดอกคูณสุดใจบ่ ดอกคูณสุดใจมันกระมวลเพราะฉะนั้นดอกคูณนี่ผู้ลางคนนี่ย่างไปเที่ยวสงกรานต์กันนี่ไอเด็ดดอกคูณมาเหน็บหูก็มีคล้องข้อก็มีเนาะ
ครับ ครับผม
โดยเฉพาะขอนแก่นนี่ดอกคูณนี่โอ้ยหลายเป็นตะนาย
เหลืองอารามเพราะว่าขอนแก่นเป็นเมืองดอกคูณเสียงแคน
เรื่องอาราม นั่นแต่ว่าร้อยเอ็ดเด็กกับโมเมนธรรมดาทงกุลากับ
ครับ
คนแตกอยู่น้ำมาทงไห้ทงหน้าตอนนี้มโลสวดศาสตร์จะมันมวนหลายกันยังวะ
ช่วงนี้มันช่วงสาปูสาป่า
โอ
นะครั้บ
และก็ปีนี้เป็นปีแรกที่คิดว่า 100% จริงๆในการเล่นสงกรานต์เนาะ
ครับผม
แถวบัดจันทงเข้านี่ก็ปาด ไอ้งาบริยูได้นอนเลยตอนนี้ต้อนรับแขก
ครับ ครับผม
ส่วนเอ๋ยใหญ่นี่ปิดประตูเลยเรา
เอ๊ะเฮ็ดหยังครับผม
<laughs> หมู่พวกสิมาหลายโพด
คือว่าจังสัตว์แทนที่เขาติดต้อนรับ
เราเมื่อย
แทนที่เขาติดต้อนรับบัวบวกแค่อะไรติดประตู
มาตอนตั้งแต่เช้าคนเลยก็บ่เมื่อย
บ่แมนเล่าน่ะหมายถึงว่าปิดประตูน่ะย่านกินข้าวปุ้นมันออกมาครับ
โอ
เราเฮ็ดกับปุ้นเฮ็ดกับ้ปุ้นทาต้อนรับพี่น้องครับผม
มันละมวนละมวน
แม่นครับอ่ะ
เอาละบัดนี้มาฟังเพลงนี่น้องอุ้งอิงกับพี่จินตราผู้ลาภห้องคู่กันนี่
สร้างผสมน้องหักครับ
สวดและอีกช่วงหลังจากจบแล้วสิได้พ่อกับอันนั้นตัว
เอาเฮามีเห็นแขกพิเศษตัวแขกรับเชิญนะครับ
แขกรับเชิญนั่นก็คือไอ้หนุ่มออมสิน
น้องออมสิน
น้องออมสินนี่เป็นคนน่ารักและก็ขายลอตเตอรี่ขายดีดีเอารางวัลที่หนึ่งไปให้โมหลายหม่องเลยเด้
ครับ ครับผม
เวลาเห็นหน้าอย่าลืมหยิบน้ำเหล้าเดิมบัตรทาโชคดีเนาะ
ครับผมเราไปให้โศกให้หมาน
แล้วเว้ามวนน้ำ
เราบอกมวลน้ำนะครับ
ครับยังบ่ทันมีเมียในเพิ่นนี่ไอ เป็นคนหลุบหล่อ
ผู้นี้นะครับ
อันนี้ละนุ่มออมสินนี่ล่ะ
ห่วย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  ได้ยินข่าวว่าเราเป็นคนขยันขนาดเด้
<laughs> ขยันเป็น
ขยันทำมาหากิน
คนขยันทำมาหากินเว้าโน่หัวมวน
ครับผมออมสินออมสิน
สวัสดีครับออมสินครับ
สวัสดีครับออมสินสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหออมสินตอนนี้ยืนอยู่ตรงหน้าบ่
ครับตอนนี้มาเลี้ยงงัวอยู่ทงครับผม
<laughs>
<laughs> โอ้ทราบข่าวว่านำโชคไปมอบให้ผู้นั้นผู้นี้โชค หยังล่ะเอาหยังไปมอบให้
ครับ ไอเอารางวัลลอตเตอรี่ที่หนึ่งมาให้ครับแต่ว่าตอนนี้ขายหมดแล้วครับผม
ปา
อ๋อ
ด นี่แหละครับถ้าผู้ใดเห็น
ขายหมดแล้วก็เลยมาเลี้ยงงัวต่อครับผม
อ๋อได้เงินมาย่ามถือหวยกับมาซื้อง่วยหูใหญ่เนาะ
อ๋อ
ครับผม
<laughs> ทงหน้าตอนนี้บรรยากาศเป็นไหนทงหน้า ทงหน้าฮอด
ดีครับผมอากาศสีครึมๆจังน้อยครับตอนนี้ครับผมครับผมครับตอนนี้ครับ
โอ้เออขอเบิ่งแนวโห
โอ้บรรยากาศดีบรรยากาศดี
ปาด
บรรยากาศดีครับผม
เขา
ครับ
ไถหน้ารอบสองหรือยัง
ไอ้ยังครับผมตอนนี้บ่ทันได้ไถครับ
บ่ทันได้ไถหน้าหด
แต่ว่าหม่องไถนี่ก็มีครับตอนนี้หม่องไถก็มีอยู่ครับผมแต่ตอนนี้บ่ทันได้ไถครับ
อ๋อนี่เป็นบรรยากาศทงหน้าเนาะโอ้ยเป็นธงกุล่าห้องไห้บ่นี่
อืม
ครับ ผม
เป็นธงกุล่าห้องไห้บรรยากาศดีจากออมสินเนาะ
<laughs>
ขายเบิดแล้วติลอตเตอรี่
ครับผม ขายหมดแล้วครับผม
โอ้บ่ได้ไปล่ำบ่มื้อนี้
มื้อนี้ค้าเลี้ยงงัวเลยบ่ได้ไปใส่ครับมื้อนี้ครับผม
ขอเบิ่งหน้าแน่เบิ่งหน้าแน่โอเคโอ้ตัดเข้ามาเร็วโอ้
ครับผมสวัสดีครับ
นี่บอกครับ FC ผู้ที่ซื้อออมสินนะ
นี่ละออมสินผู้ที่นำโชคไปฝาก
โอ้ครับ
ครับ
เพิ่นรูปรอเนาะ
ทุกคน รูปรอออมสินร้องเพลงเป็นบ่
ร้องเพลงกับพอได้อยู่ครับผมมาอยู่ทงกับหัดร้องเพลงไปน้ำครับมักเพลงครับผมมักร้องเพลงอยู่ครับ
อ๋อมักร้องลำทำเพลงเนาะ
ครับผม
เมื่อนี้สิโซ่เพลงหยังของพี่จินตราพูดลาบ
เอาเพลงภูมโนรมครับผมคือเก่าล่ะครับผม
สวดสวดเชิญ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 เลยครับ
ครับน้องนี้ใจตมผู้มาโนลมหวังคอยไอมา วันนี้ใจตมผู้นาโนลมยังคอยไอมา ครับผมโอ้ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับวันนี้
โอ้
ตื่นเต้น
คักขนาดเลยทีเดียว
ครับ
งวดนี่เลขหยังมาแห้งงวดนี่
ครับผม ตอนนี้เลขซีซีครับไม่แห้งครับผมงูเข่าเฮี้ยนเขาเจ้ามักซีซีครับวันนี้ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดขอให้ทุกคนโชคดีครับนี่เป็นเสียงจากออมสิน
โอ้ ครับ
FC ของเฮา
ครับผมครับ
กำลังตระเวน
ครับ
ครับ
ไปอยู่ตามทองไห้ทองหน้านะขอบคุณมากครับออมสินครับ
ครับครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องออมสินขอบคุณครับขอบคุณครับผมนั่นคือเสียงสดๆจากน้องออมสินนะครับเพิ่นอยู่ไอ้บ้านเมืองไผ่อำเภอเสลภูมิครับผม
ครับสวัสดีครับ น้องออม ครับเป็น FC ของเฮาแล้วก็ฟังรายการประจำ
ครับ
ซัมบ่น้ำนี่เป็นคนที่เอาโชคไปมอบให้ผู้นั้นผู้นี้เนาะ
หมายถึงว่ารางวัลใหญ่รางวัลใหญ่ครับ
รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่ ตอนนี้เพิ่นออกโน้ตบุ๊กใหญ่บ่หรือเป็นคอมพิวเตอร์เลย
เป็นโน้ตบุ๊กที
จอ่บักใหญ่
สะพายแมนครับ
โอ้โห
เขาเอิ้นหยังก่อนโน้ตบุ๊กด้วยเนาะ
เออ จอมันสิมีขนาดนั้นขนาดนี้มัน
หมายถึงว่ามันก็จะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่แต่ว่าของเพิ่นนี่ขนาดใหญ่
ปา
ขนาดใหญ่ก็คือว่า
ด ร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
นั่นคือน้องออมสิน FC จากรายการเสียงลำยามบ่าย
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับส่งข่าวไปถึงพี่น้องชาวหนองคายนิดนึงเนาะ
ครับ ครับวันที่21 เมษายนนะครับผมที่สี่หอดนี่ไอ้
ครับ ครับไปมวนเซินท่องแซ่บครับจินตราผู้หลับวงใหญ่ปักหลักสั่งความบันเทิงกับงานหยังก็หือ
งานไอ้เฉลิมฉลองครบรอบ30 ปีสะพานมิตรภาพไทยลาวอยู่ที่จังหวัด
หนองคาย
ครับผม สุดยอดสุดยอดนะครับ
และขอบคุณมากๆเลยทีเดียวสำหรับการรวมฮิตเพลงช่วงสงกรานต์
ครับผมสุดยอดเลยนะครับผม
ติด ฮิตติดอันดับมาแรงเลย
ครับบอกว่าสีมีทึ่งน้องยุกีนะครับตรงบิวบอกง่ายๆว่าที่ featuring กับพี่จินจะร่วมอยู่ในอัลบั้มนี้เลยนะครับ
เป็นล่าสุดนี่เลยเพราะฉะนั้นผู้ใดบ่ทันได้เข้าไปฟังกับฟังแบบยาว
ครับผม
real time เลย
ครับเลยคุยกับน้องออมสินครับ
โอ้น้องออมสินนี่คุยมวนคักขนาดมี FC ตอนนี้เริ่มโทรมาแล้วบอกว่าอยากเห็นหน้าเห็นตาประจำอย่าลืมเอาเรามาห้องเพลงสู่ฟังอีกในเด้อว่าสันว่า
แล้วก็เฮาก็สิได้รับความเคลื่อนไหวอยู่ทางไอ้บ้านเพิ่นว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังจังซี่นะครับเพิ่นก็ให้ความสนใจหลายอยู่
ครับ
นะครับผม
กราบขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องๆบอกว่าไอ้เจ้าโก้หนึ่งและไอ้เต๋าบ้านนาสำบายดีบ่
ครับ สำบายดีนะครับคิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่าครับ
ก็เลยอยากฝากกลอนไปหาเนาะ
ครับผม
อยากเป็นเบอร์ดี้จังจะได้เป็นที่หนึ่งในใจเธอ
เฮ้
เจ้ามีบ่ก่อน
ข่อยกันสิพ่อมีอยู่เดี๋ยว
ลองส่งก่อนไปหาผู้สาวแน่
เอาสิ
เอ้า
ข่อยจะหัว
โอ้ยจีบสาวบ่เป็นในหมอนี่
เอาสิ
ฮะ
เอาไปจักก่อนเลยนะครับผม เป็นคนชอบคิดยังก่อนเดี๋ยว
โอ้ยหมอนี่แสดงว่าสายตาบ่ค่อยดี
ไปแล้วไม่ดีเป็นคนชอบคิดในใจ เพราะผมอ่ะคิดนอกใจใครไม่เป็น
เย้ บ้าคารมคมพายเหลือกิน
โอ้ยข่อยอยากอาย บ่บอกเลยข่อยอยากอายไม่อาย
เจ้ ไอ้ต้องให้เท่าบุญเย็นตอนเราเก่งเรื่องนี้
ไม่อ่านครับ
เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งมีน้องๆบอกว่าอยากได้ยินเสียงเราสิให้เรามาคุยน้ำอยู่เนาะ
ท้าวบุญเย็นพาเสดวนี่บอก
ผาแสดวเป็นแขกรับเชิญ
ครับผม
พร้อมกันนั่นกาอาจารย์สวัสดิ์สารคามหรือว่าสิเป็น อาจารย์ยังก็
อาจารย์อ่องโปรก99ครับ
ครับเจ้าเวลาจะบอกก่อนจะบอกว่าเก่งเนาะ
เจ้าบอกเก่งอยู่ครับผมได้อยู่
มีแอดมินเก่งกว่าเจ้า
เอ้าลองนี่ราทา
ไอแอดมิน
เชิญครับเชิญครับเชิญ
เขาอยากเห็นหน้าเขาอยากเห็นหน้าแอดมินแล้วก็บอกว่า
ลองแอดมินดูสัก 4-5 กรหน่อยครับ
เขาเก่งเรื่องนี้
อ๋อ
ไปเลยไอเชิญ
เชิญครับเชิญแอดมินเชิญแอดมิน
เอาสวดเดี๋ยวพ่อแจ
เชิญแอดมินเดี๋ยว พูดกรให้ FC ทางบ้านฟังหน่อยครับ
ฟังทุกคนเตรียมตัว
บัญชีต้องทำงบ แต่ถ้าอยากคบต้องทำยังไง
เย้
โอ้ได้
อันนี้ดีอันนี้ดี
ขออีก
อันนี้ดีอันนี้ดี
ดี เย้
โอ้ได้เลยลอง
ถึงผมไม่ใช่นาฬิกา แต่ก็มีเวลาให้คุณนะ
ว้าว
ไปมักอันนี้ไปมัก
โอ้ พอ
อย่ามือไป
ไปแล้ว
เดี๋ยวแอดมินแหลมหนี้
โอ ยมวน
แอดมินมาขอสองก่อนเลยนะ คือว่าสั้นเนาะ
เดี๋ยวมือเอิญให้แอดมินนี่อ่านก่อนให้ฟังนะมันม่วนดี
ครับ ครับผมเดินทางมาวันที่21ไปใส่ครับไอ้เฮา
ไปจังหวัดหนองคาย
ครับผมงานเฉลิมฉลองครบรอบ30ปีครับสะพานมิตรภาพไทยลาวเนาะครับเนาะ
ครับเมื่อนั้นสิได้พ่อกับ FC หลายคักขนาดเพิ่นสิไป ตุ้มโฮมกันเนาะ มวนซืน
มันเป็นงานใหญ่มันเป็นงานใหญ่
งานใหญ่งานใหญ่นี่สทบูมก็สิไปเด้
ครับ ครับผม
สทบูมรูปหล่อเหมาะสมนี่สิไปเกินเทินอยู่หั่นละ
อยู่ถ่ายอยู่สะพานเลยเพิ่นสิไปยืนอยู่ตั้งสะพานเตรียมโดด
พุท
อ๋อเตรียมตัวแล้วเตรียมตัวแล้ว
เตรียมตัวโดดสะพานนั่นบ่
เตรียมตัวไปงาน
เตรียมตัวไปงาน
อ๋อ
สทนี่ก่อนสิออกเดินทางนี่เราสิไปย่อมผมกันเลย
โอ้ หมายถึงว่าแต่งองค์ทรงเครื่อง
เอา ให้แดงจึงครึ่งเลยไอเวลาจังโก ก็มา คือเก่า ขอฝากเสียงลำเสียงวาว ผสมสายลมไปหาแฟนแฟน
แต่
ลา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 ผมจังโก้หนึ่ง
ผมเต่าบ้านนาคิดฮอดเหลือแสนก็เลยมาพบ
อันดาอีคน กันตาลาลา ตึงมาตึงตานที่ดีได้
แฟ น ใน รายการเสียงลำยามบ่าย
เสียงลำยามบ่ายตาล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 า
สวัสดีครับพี่น้องครับ สุดยอดสุดยอด
เอาหมุนโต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 โอ้โห โอ้รายการของเราเนี่ยมันม่วนคักขนาดเนาะเป็นกันเองสำหรับพี่สำหรับน้อง
ครับ ครับผม
ผู้ใดอยากออดิชั่นอย่าลืมนะครับได้รายการเนี่ยเปิดโอกาส
ฮะ
ได้เป็นนักร้องโดยพริบตาเลยดิ
ครับผมผู้ใดอยากเป็นเนาะ
ผู้ใดมัก ผู้ใดมักห้องล่ำทำเพลง
ครับ
add ไลน์เข้ามาแล้วก็มาคุยกันเบิง ถ้าเสียงไปวัดไปว่าได้ก็บันทึกแผ่นเสียงให้เลย
ครับผม
นี่ จังโกหนึ่งกับเต๋าบันหน้าเป็นเพื่อนคู่ใจครับอย่าลืมกันละกันผลงานมวลๆจากสาวเสียงพินจินตราพูลลาภ
ครับผม ครับบ่ว่าสิเป็นซ้ำ
กับน้องอุ้งอิงตอนนี้กำลังมาแรงเนาะ
อ๋อครับ ครับครับ
สร้างโบสมน้องหักครับ
ครับผม
และก็อีกหลายผลงานเพลงซัมบอน้ำตอนนี้โอ้โหร่วมฮิตร่วมฮิต
ครับร่วมฮิตกับติดมาแรงครับผมตอนนี้
ป้าโทติดมาแรงบุญบ่
ครับติดมาแรงครับตอนนี้วันนี้ยังอยู่อันดับ24อยู่ครับ
นานขวัญใจแฟนๆเพราะฉะนั้นพอยากฟังในช่วงสงกรานต์ต้องรวมฮิตสงกรานต์ซื้อร่วมฮิตยังก่อน
ม่วนเสด็จสงกรานต์ม่วนเสด็จ
โอ้สงกรานต์ม่วนเสดิร์ดครับติดมาแรงนะครับท่าน
ครับผม รวมเพลงมวลๆนะครับบ่ว่าสิเป็นสร้างผสมน้องฮักนะครับ
ครับหรือว่าสิเป็น
ภูมโนรมตรมใจ
เบอร์วี
คอยอ้ายเหลเรือไฟ
โว
นะครับศิลปินในชั้นนำเลยบ่ว่าสิเป็นน้องอุ๋งอิงน้องบิวน้องยูกิน้องเพลงนะครับรวมอยู่ในอัลบั้มนี้เลยครับผม
มวนซื่นแน่นอนนะครับเนาะ
แมนครับ
บรรยากาศรายการของเราเดินทางมาช่วงสุดท้ายแล้วแม่ใหญ่เอ้ยบ่อยากไปแต่ว่าคิดฮอดเฮ็ดจังไดใดเนาะ
ครับ
ขน้อยจังโกหนึ่ง
ลูกเต่าบันนาครับ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว้าว